สวัสดี FC เพื่อนช่างทุกท่านนะครับ นานๆก็จะมาทีนะครับ ก็จะมี อะไรดีๆมาฝาก FC อีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดู Modify นะครับ Modify หน้าน้ำเงินนะครับ Modify หน้าน้ำเงิน ตระกูล PXS Series นะครับ เห็นไหม PXS 2002 PXS 4800 หรือเปล่านะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็จะมี 2-3 รุ่น ในโมดูล บอร์ดรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีประมาณ 2-3 รุ่นนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ในยุคก่อนนะครับ มันก็จะมีไม่กี่ยี่ห้อหรอก แอมไทย แอมยี่ห้อไทยบ้านเรานะครับ ก็จะมี Engineer Watech นะครับ แล้วก็ NPE Royal Modify นะครับ ตุลานะครับ ทุกวันนี้นะครับ ยุคสมัยเปลี่ยนไปนะครับ ก็ค่อยๆเลือนลางหายไปนะครับ บางยี่ห้อก็ไม่ไปต่อนะครับ บางยี่ห้อก็ ไปต่ออย่างเห็นกันในวงการนะครับ ทีนี้ รุ่นนี้นะครับ นายช่าง ในยุคนั้น ผมเชื่อว่าทุกคนก็คงเคยซ่อมนะครับ เพราะว่า รุ่นนี้น่าจะยอดนิยมพอสมควรนะครับ ยอดนิยมพอสมควร แต่หลังๆมาไม่ค่อยได้ซ่อมแล้วแหละนะครับ ไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนกันนะครับ รุ่นนี้มันเป็นรุ่น2หม้อแปลง แล้วก็ หนักมากนะครับ ยกคนเดียวแทบจะไม่ไหวนะครับ มันต้องยก2คนนะครับ ถึงจะพอดี นะครับ ดูสภาพก่อนนะครับ รุ่นนี้ ไม่รู้มันเป็นอะไรนะครับ เวลาที่ภาคขยายช็อตเนี่ย มันจะลามเข้าบอร์ดได้ แล้วก็เสียเยอะมาก นะครับ R นี่คือไหม้เละเทะเลย R ตัวเล็กๆน้อยๆทรานซิสเตอร์พวกนี้นะครับไหม้เละเทะนะครับ นี่ดูด้านหลังนะครับ ก็รอยซ่อมบ่อย บ่อยมาก บ่อยจนช่างคนที่แล้วนะครับ นี่เห็นไหม ยกเลิกซ่อม นะครับ คือมันเละเทะ จนต้องยกเลิกซ่อมนะครับ ซ่อมไม่ไหว มันเป็นอะไรนะครับ ผมมองว่าวงจรนี้มันไม่ค่อยเสถียรนะครับ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะครับ เป็นความคิดส่วนตัวหรืออาจจะใช้งานหนักเกินไปก็ไม่รู้นะครับ แต่เวลาที่มันพังแล้วเนี่ย มันจะซ่อมไม่ค่อยจบ ไม่รู้มันเป็นอะไรนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เนี่ย ความยากของมันจะมีอยู่ 2-3 อย่าง นะครับ อันดับแรก ดู มันจะติดตั้งอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ บอร์ดมันจะติดตั้งอยู่ลักษณะอย่างนี้ทีนี้ เวลาที่มันไหม้นะครับ มันช็อตปุ๊บเนี่ยมันลามเข้าบอร์ดได้ เวลาที่มันไหม้ เวลาที่เราซ่อมเนี่ย เราต้องถอด เราต้องถอดปริ้นออกมานะครับออกมาอย่างนี้เลยนะครับเพื่อที่จะพลิกนะครับพลิก มาซ่อมมาวัดหาตัวเสีย นะครับอันนี้ความยากที่1นะครับทีนี้ ความยากอันดับที่2มันจะไม่บอกค่าอะไร อยู่ในปริ้นนะครับเนี่ย เห็นไหมครับนี่ มันจะบอกแค่ตำแหน่ง นะครับ R31 R20 อันนี้คือตำแหน่งนะครับไม่ใช่ค่า R นะครับค่า R จะบอกที่ตัวมันนะครับจะเป็นค่าแถบสี แบบนี้นะครับเนี่ยเวลาที่มันไหม้นะครับ เราไม่รู้ว่าค่ามันค่าอะไรเพราะว่าสีมันไหม้ไปแล้ว มันไม่เหลือให้เราอ่าน นะครับบางที ถ้าตัวมันไหม้ไม่เห็นสีนะครับ แต่บางทีอยู่ใต้ตัวมันอยู่ในปริ้นเนี่ยนะครับ มันก็จะบอกค่านะครับอันนั้นนี่คือรุ่นอื่นๆนะครับเขาจะบอกค่าแต่รุ่นนี้ไม่บอกค่าอะไร นะครับอย่างเช่นทรานซิสเตอร์ก็เหมือนกัน เห็นไหมครับ Q21 Q20 จะบอกแค่ตำแหน่งเฉยๆเวลาที่ มันระเบิดกระจุยกระจายไม่เห็นค่าเนี่ยนะครับทีนี้เราจะทำยังไง ก็ มันมีความจำเป็นที่จะต้องไปรื้ออีกข้างหนึ่งนะครับ หรือมาดูค่าอะไรนี่แหละ นั่นคือความยาก ที่สุดนะครับความยากระดับ3เพราะว่า บอร์ดนั้นมันดังดีๆอยู่ เราจะต้องไปรื้อนะครับรื้อเพื่อดูค่าอะไร อันนี้เป็นเรื่องที่ เรื่องเล่าของรุ่นนี้นะครับว่ามันซ่อมยากยังไงนะครับที่จริงก็อะไรธรรมดาเรานี่แหละมันไม่ยากในการที่จะวัดหาตัวเสียนะครับแต่มันยากที่จะต้องไปรื้อดูค่าอะไร ของอีกบอร์ดหนึ่ง นะครับนี่คือความยากของรุ่นนี้ นะครับ ทีนี้ถ้าสมมติว่ามันไหม้ รอบแรกนะครับไหม้รอบแรกมา นายช่างบางท่านนะครับก็อาจจะเดาค่าใส่ นะครับเดาค่าใส่ก็อาจจะถ้าเดาถูกก็ถูกไปนะครับ แต่ถ้าเดาผิดหรือ ใส่ค่าไม่ตรงนะครับ อาจจะใส่ค่าใกล้เคียง คิดว่ามันจะได้นะครับคิดว่ามันจะได้ ก็มันก็อาจจะดังแหละนะครับแต่เวลาที่ มันทำงานหนักๆนะครับ มันทำงานหนักๆวงจรนะครับแต่ละจุดแต่ละตำแหน่งนะครับวิศวกรเขาคำนวณมาแล้วนะครับว่า แต่ละตำแหน่งเนี่ย จะต้องค่านี้ ค่านี้ค่านี้ค่านี้ทรานซิสเตอร์ต้องเบอร์นี้เบอร์นี้เขาคำนวณกระแสไฟนะครับเวลาที่มันทำงานสูงสุดนะครับเขาจะคำนวณกระแสไฟมาเรียบร้อยแล้ว นะครับแต่ นายช่างอย่างเรานะครับบางทีก็น่าเห็นใจนะครับ ไม่มีอะไรขายนะครับบางทีร้านตามต่างอำเภอนะครับ หาอะไรยาก ก็ต้องใช้ค่าใกล้เคียงนะครับค่าใกล้เคียงก็ สรุปแล้วก็พังมาอีกนะครับพังมาเรื่อยซ่อม2ครั้ง3ครั้ง4ครั้ง สุดท้ายแล้วเละนะครับเละเทะเหมือนเครื่องนี้นะครับ ก็รอยถอดอะไรมาไม่รู้นะครับเละเทะหมด จนสุดท้ายแล้วนี่เห็นไหมเขาประเมิน ยกเลิกซ่อมนะครับ ฝั่งนี้ ก็ไม่ยันขั้วฟิวนะครับนี่ไหม สภาพนี้ถามว่าถ้าจะซ่อมได้ไหมนะครับ ซ่อมได้นะครับ ซ่อมได้แต่ก็จะพังอย่างเหมือนเดิมนั่นแหละ ผมเข้าใจว่าอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้คือวงจรมันไม่เสถียรภาพนะครับ ถ้าไม่ขนาดนี้แล้วถ้าเป็นผมผมก็ ยกเลิกซ่อมนะครับไม่ซ่อมดีกว่านะครับเพราะว่า มันมีวิธีให้เราปิดงาน ที่ดีกว่านี้นะครับ ก็คือต้องเปลี่ยนบอร์ดใหม่ ไม่ต้องพูดถึงบอร์ดนี้แล้วนะครับ บอร์ดใหม่มีขายนะครับเผื่อ นายช่างท่านอื่นๆไม่รู้นะครับว่ามันมีขาย ก็จะไปพากันไป เนี่ยไปเสียเวลากับไอ้พวกไม่เละเทะแบบเนี้ย นะครับอย่าไปเสียเวลานะครับ มันมีบอร์ดใหม่ขายนะครับบอร์ดเทียบนะครับไม่ใช่บอร์ดแท้บริษัทคนละวงจรนะครับนี่ <coughs> คนละวงจร อะไร น้อยกว่ากันเยอะนะครับเวลาที่พัง ก็ไม่ได้ทำยากเหมือนบอร์ดเดิมนะครับเพราะว่า เขาบอกค่าอะไหล่อยู่ใต้ปิ้นนะครับอันนี้ 1K เห็นไหม 1K อันนี้ 27K อันนี้100 โอห์มนะครับ ค่าอะไหล่บอกทุกตำแหน่งนะครับเวลาที่ สมมุติว่ามันพังช็อตนะครับลามเข้าบอร์ดได้นะครับ อะไรต่างๆพวกนี้นะครับบอกค่าทุกตำแหน่งนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เราก็ต้องเลือก อะไรที่มันจบงานได้เร็วกว่า นะครับ เพื่อใน ประเด็นที่ผมจะทำคลิปวันนี้นะครับก็เป็นประเด็นที่ อยากจะให้ดูอยากให้ FC เพื่อนช่าง หลายๆท่านได้ดูนะครับว่า มันมีขายนะครับเผื่อมีคนที่ไม่รู้ว่ามันมีขายนะครับนี่แหละ บางทีบางอย่างนะครับเราไม่ได้แสวงหานะครับมันก็เลยคิดว่ามันไม่มี นะครับเป็นบอร์ดเทียบที่ทำขึ้นมาเลียนแบบ ทำขึ้นมาเลียนแบบรูน็อตรูอะไรตรงกันเป๊ะเห็นไหมครับ นี่ ติดตั้งเข้ารูน็อตเดิมได้เลย นะครับติดตั้งเข้ารูน็อตเดิมได้เลย โดยที่ไม่ต้องดัดแปลงอะไรนะครับสายทุกเส้น นะครับสายทุกเส้นแต่ละจุด นะครับตรงกันเป๊ะนะครับ บัดกรีเข้าที่เดิมนะครับเห็นไหมจะเทียบไปดูนะครับ ลบ VC นะครับอันนี้ก็ลบ VC เหมือนกัน จุดที่2นะครับเป็นกราว ก็เป็นกาวเหมือนกัน จุดที่ 3 SP นะครับก็เป็นลำโพงนะครับนี่ จุดที่ 4 บวก VC ไหม บัตรกรีเข้าที่เดิมเป๊ะนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมี input นะครับนี่ สัญญาณ in เข้านี่นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับมีจุดให้บัตรกรีอยู่ 4 จุดนะครับ ถ้าใครถอดออกก็ต้องดูนะครับว่าสายไหนบัตรกรีเข้าจุดไหนนะครับมันจะมี 4 จุดให้บัตรกรีตรงนี้นะครับ 1 2 3 4 นะครับ ถ้าใครถอดอาจจะรู้ดีนะครับต้องเป็นคนถอดที่จะรู้นะครับว่าสายไหนมันอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ มันเป็นสายที่จะไปไฟหน้าเครื่องนะครับนี่ มันเป็นสายที่จะไปไฟหน้าเครื่องที่เพื่อที่จะไปโชว์หลอด protect หลอด signal อะไรพวกนี้นะครับบัตรกีเข้าที่เดิมนะครับ โดยไม่ต้องตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้น นะครับ แม้แต่ภาคไดนะครับก็ยังรูเดิมนะครับก็ยังรูน็อตเดิมเห็นไหม นี่ <coughs> นี่นะครับรูน็อตเดิม นี่รูน็อตเดิมเป๊ะนะครับ เดี๋ยวประกอบ เข้าไปแล้วนะครับติดตั้งเข้าไปแล้วเดี๋ยวจะ มาให้ดูหน้าตามันอีกทีนึงนะครับ แล้วก็จะ test เสียงด้วยนะครับว่า ก่อนส่งลูกค้านะครับว่า มีเสียงออกไหมนะครับเพราะว่าลูกค้าส่งมาซ่อมแค่ โมดูลนะครับเนี่ย ส่งมา sink แล้วก็ทรานซิสเตอร์ที่เหลืออยู่แล้วก็เนี่ยนะครับ เห็นไหมรอยเขาดามปิ้นดามอะไรนะครับนี่ เวลาที่มันระเบิดนะครับมันเละเทะจริงๆรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะประกอบเสร็จนะครับจะตัดมาอีกทีนึงแล้วก็จะได้ test เสียงด้วยนะครับ ก่อนออกจากมือผมนะครับจะต้อง test เสียงให้ลูกค้า อยู่แล้วนะครับทุกครั้งนะครับเพราะว่าบางทีนะครับ นายช่างมือใหม่ที่อยากส่ง บอร์ดมาซ่อมเนี่ย นะครับท่านต้องมั่นใจนะครับว่า ตอนกลับไปเนี่ย ท่านจะไม่บัดกรีจุดไฟผิดนะครับ บัตรจุดอื่นๆนะครับผิดไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยนะครับจุดไฟบวกไฟลบนะครับห้ามสลับกันเด็ดขาด ก่อนที่จะรื้อ โมดูลส่งมาให้ผมนะครับท่านต้องทำเครื่องหมายหรือถ่ายรูปไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นโมดูลอะไรก็แล้วแต่ นะครับ ตอนเอากลับไปใส่ นะครับมันเป็นปัญหาของท่านแล้วนะครับ บางทีเราเผลอนะครับเราไม่ได้ตั้งใจให้มันผิดหรอกนะครับแต่บางทีอาจจะลืมถ่ายรูปไว้นะครับ พอบอร์ดไปถึงมือทีนี้ รู้สึกไม่มั่นใจนะครับว่าไม่รู้สายไหนเป็นสายไหนทีนี้ มันไม่มีใครตอบได้ นะครับท่านเป็นคนรื้อเอง ท่านต้องทำเครื่องหมายไว้เองนะครับ ในการส่ง โมดูลมาซ่อมเนี่ยนะครับทีนี้ นายช่าง มือใหม่จริงๆที่ทักมาถามผมนะครับทุกวันนี้ก็ ไม่มีผมไม่ค่อยได้ทำงานทุกวันนี้เป็นหน้าฝนนะครับก็งานก็จะเงียบหน่อยก็จะ ตอบแชทตอบไลน์นะครับไล่ตอบแชทตอบไลน์ลูกค้านี่แหละนะครับบางที ไม่ได้รับสายไม่ได้ตอบแชทนะครับก็ขออภัยนะครับบางที มันก็ทำงานอยู่นะครับมันไม่มีเวลาที่จะมานั่งพิมพ์อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าอยากรู้อะไรก็โทรมานะครับโทรจะดีที่สุดนะครับแต่บางทีก็ไม่ค่อยได้รับนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะรับอยู่แหละนะครับแต่ว่าบางทีมันไม่ได้รับจริงๆนะครับ บางทีโทรศัพท์มันก็ไม่แจ้งเตือนนะครับ อ่ะ นะครับ ประเมินแบบนี้สภาพแบบนี้ ไม่ซ่อมนะครับถ้าใครจะซ่อมก็แล้วแต่นะครับ ถามว่าซ่อมได้ไหมมันซ่อมได้นะครับแต่ว่าถ้าซ่อมแล้วมันก็จะเป็นเหมือนเดิม มันเราไม่ต้องเสียเวลานะครับเราลงบอร์ดใหม่จบกว่าประหยัดเวลานะครับ มีขายใน Lazada บอร์ดละ 1,000 บาทนะครับลืมบอกราคาไปนะครับ บอร์ดละ 1,000 บาทนะครับนี่ มีขายนะครับ อย่ามาถามซื้อที่ผมนะครับผมไม่มีนะครับทุกวันนี้ก็ยังมีคนมาถามซื้ออะไรที่ผมอยู่นะครับ อะไรบางตัวนะบางชิ้นนะครับที่จริงผมก็ซื้อใน Lazada นะครับส่วนใหญ่ นะครับอะไรแต่ละชิ้นซื้อใน Lazada นี่แหละ นะครับ ไม่ได้มีอะไรมาขายอะไรหรอกนะครับไม่ได้ผลิตอะไรขายนะครับ ก็จะชี้เป้าให้นะครับถ้าใครสงสัย อะไรตัวไหนนะครับหรือ หาไม่เจอนะครับหาใน Lazada ไม่เจอนะครับก็ทักมาถามได้นะครับอะไรที่ผมรู้นะครับ อะไรตัวไหนที่ผมซื้อแล้วซื้อร้านไหนมันจบนะครับเดี๋ยวผมจะชี้เป้าให้นะครับท่านก็ไปสั่งเอา นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับปัญหา ของนายช่างยุคก่อนนะครับนายช่างยุคเก่าคือ สั่ง Lazada ไม่เป็นนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกัน สั่งไม่เป็นก็ให้ลูกให้หลานเขาสั่งให้นะครับใครสั่งก็ได้ขอให้เวลาที่ ของมาถึงบ้านน่ะ ก็ให้มีคนรอจ่ายตังค์แค่นั้นแหละนะครับ ให้ลูกหลานเขาสั่งให้ก็ได้นะครับถ้าสั่งไม่เป็น นะครับอ่ะ เดี๋ยวประกอบก่อนนะครับ ติดตั้ง ทรานซิสเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลย ก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมกับบอร์ดเก่านั่นแหละ นี่บอร์ดเก่า นะครับเละก็ไม่ต้องซ่อมนะครับ เละเกินก็ไม่ต้องซ่อมนะครับถ้า อันนี้น่าจะซ่อมบ่อยนะครับบอร์ดนี้น่าจะซ่อมบ่อยแล้วก็เอาทิ้งไว้นานนะครับทิ้งไว้ไม่รู้ผ่านมากี่มือแล้วนะครับ สภาพนะครับมันก็เป็นอย่างที่เห็นนั่นแหละ รอยขาอุปกรณ์บ้างอะไรบ้างไม่บ้างครับเละเทะนะครับ ก็เป็นทางเลือกนะครับเป็นทางเลือกสำหรับนายช่างท่านไหนนะครับที่ เจอปัญหาเดียวกันนะครับเจอปัญหาเดียวกันแล้ว ดูบอร์ดแล้วท้อนะครับ ไม่ต้องเสียเวลานะครับ ซื้อบอร์ดใหม่มาลงจบนะครับเดี๋ยวจะ test ให้ดู นะครับ ดังปกติดังเรียบร้อยนะครับก็ เตรียมแพ็คส่งลูกค้า นะครับก็ เอาข้อมูลนะครับเอาข้อมูลเอาประสบการณ์มาฝากนะครับเวลาที่เราเจอปัญหานะครับเราจะวิเคราะห์เราจะประเมินยังไงนะครับ สำหรับผมก็จะประมาณนี้แหละนะครับถ้ามันเละเกินก็อย่างที่เห็นนะครับถ้ามันไม่มีขายนะครับก็คงต้องซ่อมนั่นแหละ แต่ถ้ามันมีทางเลือกนะครับมันมีทางเลือกให้เรา ปิดงานนะครับปิดงานได้วิธีที่มันดีกว่าและสมบูรณ์กว่านะครับ อาจจะจ่ายแพงนิดนึงนะครับก็ต้องเลือกวิธีที่มันดีกว่า นะครับ ถ้าเราจะฝืนซ่อมบอร์ดเดิมนะครับบอร์ดเดิมก็ คือก็อาจจะไม่จบหรอกนะครับก็อาจจะจบก็ได้นะครับมันแล้วแต่ว่า คือบางทีมันก็แล้วแต่ผู้ใช้งานด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเอาไป ใช้งานแล้วก็เอาไปสายลำโพงมาแตะกันนะครับ บางทีสายลำโพงมาแตะกัน ไม่ได้ตั้งใจหรอกนะครับแต่มันเผลอนะครับมันก็พังอีกอยู่ดีนะครับบอร์ดนี้เป็นบอร์ดใหม่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่พังนะครับ มันก็พังเหมือนกันนั่นแหละ นะครับก็อาจจะตัดคลิปจบเพียงเท่านี้นะครับก็ ขอบคุณที่ติดตามนะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีคลิปอีกประมาณ 2-3 คลิปนี่แหละนะครับผมเล็งไว้แล้วแหละ ว่าเป็นคลิปอะไรที่แปลกใหม่นะครับ น่าจะเป็น ข้อมูลดีๆนะครับเป็นข้อมูลดีๆเป็นเทคนิคดีๆเอามาฝากนายช่างทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับรอชมคลิปใหม่ได้เร็วๆนี้นะครับสวัสดีครับ